สวัสดีครับพี่น้องครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมพาทุกท่านมาไหว้ย่านาค นะครับ นี่เดี๋ยวให้คุณ ภรรยาคุณลูกสาวลูกชายนี่มาร่วมกัน นี่ฮะ ก็จะมารับดอกไม้ธูปเทียนไปไปรับดอกไม้ธูปเทียนก่อนนะครับ อันนี้อันเท่าธูปเทียนแล้วนี่นะดอกไม้ นี่ครับ อ่ะทองนะฮะแล้วก็มานี่ครับ อ่ะครบแล้วนะฮะ นี่ครับดอกไม้อยู่นี่ครับนี่ฮะ เนี่ยเดี๋ยวจะไปไหว้ย่านาคด้วยกันนะครับ อ่า ปีใหม่ครับปีใหม่เรามารับพรจากย่านาคกันวันนี้นะครับ อ่าเชิญครับเชิญครับ
สองดอก
ธูปสองลูกธูปสองเทียนหนึ่งแล้วก็เอ่อนี่นะฮะทอง แผ่นทองนะฮะนี่ฮะธูปสองเทียนหนึ่งแผ่นทองหนึ่งนะฮะ แล้วก็ดอกไม้ เดี๋ยวเราจะพาทุกท่านไป ไปจุดธูปตรงนู้นก่อนจุดธูป อ่าเดี๋ยวเราจะไปจุดธูปก่อน ตรงนี้เป็นต้น ต้นไทร นะฮะต้นไทรใหญ่ แต่ตอนนี้ตัดแล้วนะครับ นี่ฮะตอนนี้ฮะ ที่ศาลย่านาคครับผมวัดมหาบุตรนะฮะ อ่า จุดดอกไม้อ่าจุดธูปจุดเทียนกันตรงนี้นะครับ นะครับแล้วก็เดี๋ยวจะไปไหว้นะฮะ เดี๋ยวผมจะตามเก็บภาพ ให้ทุกท่านได้ชมกัน นี่ฮะเดี๋ยวไปไหว้ตรงนี้นะครับลูก อ้าวใครจุดแล้วไปเลยลูกน้องอาร์ตจุดเทียนด้วยลูก อ่าไปไหว้ก่อนเดี๋ยวเก็บนี่ก่อนเข้าตรงนี้เลยครับ อ่าตรงนี้นะครับจะเป็นการ เอาธูปเทียนไปปักนะครับแล้วก็มา กราบไหว้ย่านาคกันตรงนี้นะครับนี่ฮะ เห็นไหมฮะอ่ะไป เข้าไปเลยอาร์ตโอเค เอาไปต่อแถวกับแม่ก็ได้ครับ นี่แหละครับ เดี๋ยวปักธูปปักเทียน แล้วก็วางดอกไม้นะครับ อืมนี่ครับ อ่ะเก็บภาพให้ทุกท่านชมกัน นะครับ อ่านี่ฮะ ปักธูปนะฮะปักธูปปักเทียน นะครับ พอดีวันนี้เป็นวันเกิดภรรยาผมด้วยนะฮะ ก็เลยพามาไหว้พระแล้วก็ มาไหว้ย่าด้วยนะฮะนี่ฮะตอนนี้ก็ขอพร นะฮะ ขอพรจากย่าขอให้เฮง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 สุขภาพแข็งแรงรวยๆนะครับงวดนี้เลยนะ ขอเผื่อทุกๆท่านที่ชมอยู่ด้วยนะครับว่าขอให้เฮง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 กันเลยนะครับ อืมนี่แหละครับ อืม เอาละ อ่ะเสร็จแล้วเดี๋ยวจะพาเข้าไปไหว้ย่า ก็จะต้องมีการต่อแถวนะครับ มีการต่อแถวกันแบบนี้ อ่ะต่อแถวนี้ครับอ่ามีการต่อแถวกัน นะครับ ต่อแถวกันไว้นะครับต่อแถวกันไว้ อ่าเชิญครับเชิญครับ อ่าตอนนี้ก็ต่อแถวรอนะครับรอ เข้าไปกราบย่ากัน นี่แหละครับเดี๋ยวรอกันสักพักนะครับเดี๋ยวผมจะเข้าไปให้เก็บบรรยากาศข้างในให้ดูนะครับนี่ครับย่าอยู่ตรงนี้นะครับ นี่ครับมากันแล้วนะฮะ อ่าทุกคนก็จะมาปิดทองย่านะครับ อ่าเดี๋ยวผม พามาชมทางนี้แล้วกันทางไหนดีทางนี้อ่ะทางนี้ทางนี้ นี่ครับมีคนมาขอพรย่ากันเยอะนะฮะวันนี้นะครับ โทษนะครับโทษนะครับนี่ฮะ อ่าทุกคนก็จะมาปิดทองย่าตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับ นี่แหละครับ ขอให้ทุกท่านเฮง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 นะครับ รับปีใหม่กันเลย นี่ก็จะเป็นชุดไทยนะฮะ มีของใช้มีอะไรมากมายเลยฮะน้ำอบน้ำหอม เห็นไหมฮะนี่ครับครบครัน ครบครันเลยนะฮะ ลูกชายไปแล้ว ปิดทองที่ย่าแล้วนะครับสาธุนะฮะ สาธุสาธุสาธุ ทุกท่านที่ชมอยู่นะครับเฮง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 ทุกท่านเลยนะฮะ เห็นไหม มีกุมารมีของเล่นเยอะเลยครับ อืมนี่แหละครับ สาธุสาธุเฮงเฮงรับปีใหม่กันเป็นแถวนะฮะขอให้ร่ำขอให้รวยตลอด ปีและตลอดไปนะครับทุกท่านครับ อืม สำหรับตรงนี้เป็นไหนะฮะไหที่ นี่ครับทุกคนจะมาขอโชคขอลาภจากย่ากันอยู่ตรงนี้นะครับเห็นไหมฮะ มีปิงปองเป็นตัวเลขโอ้โหเนี่ยฮะเดี๋ยวมาลุ้นกันดู ว่าจะได้เลขอะไรกันนี่ฮะแต่ละคนหยิบขึ้นมาแล้วนี่เห็นไหม หยิบขึ้นมาหยิบขึ้นมากันนะครับนี่อ่าได้ลุ้นนะฮะได้ลุ้นอ่ะเลขใครเลขมันนะครับดวงใครดวงมันอ่ะน้องอาร์ตจะลุ้นหน่อยไหมครับตัวเลขครับ อ่าล้วงไหล้วงไหได้นะครับขอตัวเลขครับ นี่นะครับ ดวงใครดวงมันล้วงกันเข้าไปนั่นแหละครับได้เลขใครเลขมันแล้วก็เก็บไว้ในใจของใครของมันนะตรงนี้นะครับ โอเคนะ เฮงเฮงเฮงทุกท่านเลยครับวันนี้ย่านาคให้ทุกคนเฮงเฮงรวยรวยสุขภาพแข็งแรงนะครับสวัสดีปีใหม่ทุกท่านครับ